สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะเราชื่อเพนก็วันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะได้มารีวิวเครื่องนี้ ก็คือ Meebook M6C เป็น e-reader เครื่องแรกที่เป็นแบบสีของเราเลย แล้วก็เป็น e-reader เครื่องแรกที่เป็นสีของ meebook เหมือนกัน แล้วก็ก่อนอื่นที่เราจะมาพูดถึงเครื่องเนี้ยเราขอพูดถึงแบบว่าคร่าวๆก่อนละกันว่า e-reader คืออะไรสำหรับคนที่แบบอาจจะยังไม่เคยใช้หรือว่าแบบกำลังศึกษาอยู่ก็ e-reader มันเป็นเครื่องแบบอ่านหนังสือขนาดค่อนข้างพกพาซึ่งมันก็มีหลายไซส์ มันเป็นเครื่องที่ทำจากจอส่วนใหญ่อะจอ e-ink คือมันเป็นจอที่แบบถนอมสายตา ส่วนใหญ่อะจอของ e-reader แบบเนี้ยมันก็จะไม่ได้เร็วมากเหมือนแบบกับแท็บเล็ตอะไรอย่างงี้ แต่ว่ามันก็ช่วยถนอมสายตาได้ โอเค แล้วต่อไปเราขอมาพูดถึงเครื่องนี้ละกันนะ ก็คือ Meebook M หก C มันเป็นเครื่อง e-reader ที่จอขนาดหกนิ้ว ก็คือมันก็ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากแบบถ้าเทียบกับมือเราก็คือแบบขนาดพอดีกับมือเราเลยแล้วความชัดของจอคือถ้ามันเป็นแบบสีอะก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี พี ไอ มันเป็นแบบขาวดำอะก็คือจะเป็น สามร้อย พี พี ไอ ก็คือมันจะชัดกว่า แล้วตัวเครื่องเนี้ยมันใช้เทคโนโลยีคือ Kaleido three Color Screen ซึ่งมันทำให้แบบ การมองเห็นของสีในเนี้ยมันแบบค่อนข้างดีเลย แล้วก็เครื่องเนี้ยมันก็มาทั้งหมด สามสิบสองกิกะไบต์แต่ว่ามันจะมีช่อง เอส ดี card ตรงเนี้ยซึ่งเราชอบมากเลยก็คือแบบเราอะสามารถใส่ เอส ดี card เข้าไปได้ แล้วแบบสูงสุดอะหนึ่งเทราไบต์ซึ่งมันเยอะมากๆสำหรับคนที่แบบชอบอ่านหนังสืออะไรสามารถใส่ไว้ในนี้แบบได้หลาย น่าจะน่าจะหลักร้อยเล่มอยู่นะ เราคิดว่าที่แบบถ้าสมมติหนึ่งเทราไบต์เลยอะก็มัน support ภาษาไทยด้วย ซึ่งมันเหมาะมากสำหรับคนที่แบบเออใช้ในประเทศไทยหรือว่าแบบอยากจะใช้แบบเป็นภาษาไทย เพราะมัน support แบบเต็มรูปแบบเลย ก็เราอยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือมันอะสามารถไฮไลท์ได้ใช่ป่ะแล้วมันก็เป็นสีแบบนี้ทุกคนแบบ ถ้าเราดูในกลางกล่องอะคือมันโชว์ว่ามันสามารถไฮไลท์แบบสีได้ ซึ่งมันก็น่ารักอะทุกคนเครื่องเนี้ยมันมากับกล่องแบบนี้ แล้วคราวนี้ข้างในมันก็จะแบบเปิดออกมาใช่ไหมแบบนี้ แล้วก็เราอะสามารถเปิดขึ้นได้แบบนี้เลย แล้วมันก็จะมากับเครื่องนี้อยู่ข้างใน ซึ่งเครื่องที่เรามีอ่ะมันใส่เคสด้วย แล้วก็แบบมันก็มาพร้อมกับเคสใส่ที่เราแบบอยากจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าสมมติแบบกลัวมันเป็นรอยแล้วก็ใส่ก็ได้นะ แล้วก็มันก็จะมาประมาณอย่างนี้เลยข้างใน แล้วก็แถมเอ่อ ยู เอส บี cord มาด้วย แต่ว่ามันไม่มีหัวให้ ซึ่งเราต้องหาหัวเองต่อมาก็คือเครื่องนี้ของเรา ใช่ ก็คือถ้าเราถอดเคสใช่ไหมเราลองถอดเคสให้ดู คือเครื่องมันไม่ได้หนักเลยแบบร้อยเก้าสิบกรัมก็คือแบบค่อนข้างเบามากๆเลยนะ แล้วก็สามารถสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันถือได้ในหนึ่งมือเลยแล้ว แล้วก็แบบเราชอบอย่างหนึ่งคือดูหน้าจอทุกคนคือมันน่ารักมากเลยอะเห็นใช่ว่ามันเป็นแบบสีฟ้าๆมีออกเป็นสีๆซึ่งแบบคือหน้าจอของมันอะอันนี้คือยังไม่ได้เปิดเครื่องนะเป็นพักหน้าจอคือมันเป็นแบบสีเลย แล้วก็ถ้าเราเปิดเครื่องอะเราก็กด เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเหมือนแบบถ้าเราปิดเครื่องอันนี้คือหน้าจอแบบจริงๆของเรา ซึ่งมันก็จะใช้เวลาแบบสักพักหนึ่งเลยนะสำหรับการจะเปิดเครื่องคือมันก็ไม่ได้เร็วมากแต่ว่าเออเหมือนโดยธรรมชาติของเครื่อง e-reader อะคือปกติอะมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นอยู่แล้วทุกคนคือแบบถ้าใช้อะเราต้องใจเย็นนิดนึงบางที แล้วก็เปิดเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้เลยคือแบบสีๆแบบนี้ ซึ่งแบบเราก็สามารถเลื่อนไปทางนี้แล้วก็ทางนี้ได้เลย แล้วแบบส่วนใหญ่อะเวลาเราใช้งานใช่ไหมบางทีเราก็ใช้แบบระหว่างวันหรือว่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยคือเราใช้ในหลายช่วงเวลาเราสามารถปรับแสงได้ตรงนี้ ซึ่งเราอะสามารถเลือกได้หลายอันเลย คือมันจะมีคำว่าไป ก็คือมันเหมือนแบบปิดมืดๆเลยอะแล้วก็วันก็คือแบบตอนกลางวัน แล้วก็มีแบบตอนกลางคืนด้วยตอนกลางคืนมันก็จะแบบออกสีส้มๆนิดนึง แล้วก็จะมีแบบเตียงก็คือแบบค่อนข้างแบบว่ามืดแบบอ่านตอนกลางคืนนะทุกคนแบบเราไม่ได้เปิดไฟอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งได้แบบสมมติเราต้องการสว่างๆเลยหรือว่าแบบสีส้มๆเนี่ย ก็คือเราสามารถปรับได้หรือว่าถ้าเรากดแบบนี้คือมันจะปรับพร้อมกัน แบบไปพร้อมกันข้างบนกับข้างล่างอะไรเงี้ย แต่เราอะชอบอ่านสว่างๆหน่อย แล้วก็แบบ ไม่ค่อยชอบสีส้มสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้อ่านตอนกลางคืน มากเท่าที่ควรแบบไม่ต้องการแสงสีที่ส้มขนาดนั้น แล้วก็เราอะลองโหลดแอป ซึ่งแบบมันรองรับหลายแอปมากๆ เพราะมันใช้จาก Google Play ใช่ป่ะ เราสามารถแบบโหลดเข้าไป สมมติเรากดเข้าไปอะ ก็คือมันอะมีแบบแอปทุกอันเลยอะที่เราเห็นคิดว่าใช้ใน Google Play อะมันก็โหลดได้แบบโซเชียลมีเดีย สมมติแบบ Facebook หรือว่า Instagram อะไรเงี้ย คือเราโหลดได้นะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นสำหรับ e-reader เราก็เลยไม่ได้โหลดมา แต่ว่าแบบที่เราโหลดมาคือเราลองโหลดมาสามอัน ก็คือมี meb มี readawrite แล้วก็มี kindle หลักๆเลยอะเราจะใช้ kindle อ่านใช่ไหม ถ้าเราเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ kindle แล้วก็เราอะสามารถแบบเลือกหนังสือที่เรามีได้ว่าเราโหลดได้ ซึ่งมันก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้นานมาก อันนี้ก็คือหนังสือที่เราแบบ เข้ามาดูเมื่อกี้ ถ้าเราออกใช่ป่ะเราสามารถดันแบบนี้ได้เลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างแบบสะดวกมากๆเลยอะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนังสือ แบบทุกคนดูมันมันแบบมีสีอะคือมันน่ารักมากๆทุกคนแบบเราไม่เคยมี e-reader ที่มันมีสีแล้วพอใช้แล้วแบบเราตื่นเต้นมากเลยทุกคน เนี่ยมันก็จะมีแบบ Think Again มีหนังสือที่เราอ่านอะแบบถ้าเข้าไปสมมติเราเข้าไปหนังสือเล่มนี้ใช่ปะ มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูในอีกแอปให้ดู ก็ถ้าเราเข้าดู meb ใช่ปะใน meb หนังสือเราก็มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็คือจะเป็น meb เลย แล้วก็อันนี้ก็คือหนังสือที่เรามีนะ แล้วเราก็จะลองเข้าไปดูสมมติเราเข้าไปดูอันนี้ นี่แบบทุกคนดูหน้าปกหนังสือดิ มันแบบน่ารักมากเลยทุกคนเหมือนเราอ่านหนังสือจริงๆ คือสีมันก็ไม่ได้แค่เหมือนแบบปริ้นออกมา แต่ว่ามันก็แบบน่ารักระดับหนึ่งเลยอะแล้วแบบสำหรับคนที่สมมติอ่านแบบเป็นนิยายที่มันมีรูปอะเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์อยู่นะ แล้วก็แบบสมมติเราเลื่อนไป แต่รู้สึกว่าแต่ละแอปอะคือมันจะแบบ หน้าความเร็วอะมันไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับแอปที่ใช้ด้วยอะเพราะรู้สึกว่า kindle มันอาจจะเร็วกว่านิดนึงแต่ meb มันก็ไม่ได้เร็วเท่า kindle แล้วก็แต่ละแอปมันก็แบบต่างกันเนี่ยแบบสมมติเราเลื่อนไปอะ อย่างหนึ่งที่เราลองโหลดมาอันนี้เราไม่เคยอ่านเลยมันคือชื่อว่า readawrite อันนี้มันเหมือนแบบเป็นนิยายเลยอะทุกคนที่แบบถ้าสมมติว่าคนที่อ่านนิยายเรารู้สึกว่ามันอาจจะตอบโจทย์ มากกว่าถ้าอ่านเป็นแบบสีสีสมมติว่าเราเลือกหนังสืออันเนี้ยเป็นนิยายรักใช่ปะ เนี่ยเข้ามามันก็จะมีสีประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าเรากดอ่านเลย มันก็จะประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็คือ e-reader meebook เอ็ม หก ของเราที่เราแบบเพิ่งได้มาไม่นาน แต่เรารู้สึกว่าเราอยากมารีวิว ให้ทุกคนดูว่าแบบมันเป็นยังไง หรือว่าแบบเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานแบบไหน เพราะเรารู้สึกว่าแต่ละส่วนตัวเราคิดว่าแต่ละแอปอะความเร็วมันไม่เหมือนกัน แล้วก็การที่เรามี e-reader ที่มันเป็นสีมันเพิ่มอรรถรสให้กับการอ่านของเราโดยเฉพาะแบบถึงแม้ในหนังสือมันอาจจะไม่ได้มีสีเยอะขนาดนั้น แต่ว่าแบบการที่เราได้เห็นหน้าปกเป็นสีมันก็แบบเพิ่มอรรถรสได้ระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่า e-reader ที่เราใช้มันผ่านมา คือมันเป็นขาวดำใช่ไหม เราก็จะไม่มีโอกาสเห็นแบบสีของหนังสือเลย แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นแบบเพิ่มอรรถรสได้ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันอาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอ่านเป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นนิยายที่มันมีรูปภาพอะเพราะว่ามันสามารถเห็นสีได้มากขึ้นด้วยหลักเลยก็อันนี้คือสิ่งที่เราชอบ แต่ว่า ข้อเสียที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะแบบ ยังไม่ค่อยโดนใจเรานิดนึงก็คือเกี่ยวกับแบตเตอรี่เรารู้สึกว่ามันแอบกินแบตนิดนึงแบบ เพราะว่ามันอาจจะ process สีด้วยมั้งแบบการใช้สีอะมันอาจจะดึงแบตแต่ถ้าเราใช้แบบอาจจะหน้าจอแบบไม่ได้สว่างมากหรือว่าแบบอาจจะไม่ค่อยมีสีเยอะอะมันอาจจะช่วยให้แบบว่าประหยัดแบตได้นิดนึงหรือมันอาจจะมีแบบฟีเจอร์อื่นที่มันช่วยลดแบตเราก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่าเรารู้สึกว่าส่วนตัวที่เราใช้มารู้สึกว่ามันค่อนข้างภาพรวมค่อนข้างดีเลย แล้วก็มันขึ้นอยู่กับแต่ละแอปเลย แต่ว่าข้อเสียหลักๆก็คือรู้สึกว่ามันแอบกินแบตนิดนึงถ้าสมมติคนไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถดูข้างล่างได้เลยนะใน Shopee ในราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเครื่องนี้ แล้วก็มันให้ เอ่อเคสมาด้วยเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบถ้าทุกคนแบบชอบสติกเกอร์ก็สามารถเอามาติดได้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย